แรงดันไม่ค่อยนิ่งนะ10 โวลต์ 12 โวลต์ครับก็ไม่ค่อยนิ่งแล้วก็แรงดันต่ำด้วยนะครับดูซิว่าแบตลูกใหม่ของเราจะสตาร์ททีเดียวติดหรือเปล่าเนาะ โหทีเดียวติดเลยทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Champ Rider ครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับให้กับเจ้า Honda CBR650R ของผมนะครับซึ่งแบตเตอรี่ที่ติดรถอยู่ปัจจุบันนี้ก็มีอายุประมาณ 4 ปีครับ4 ปีกว่าๆได้แล้วนะครับก็เริ่มมีอาการและเริ่มสตาร์ทเริ่มสะดุดแล้วครับเริ่มมีสะอึกนิดนึงแล้วก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับซึ่งแบตเตอรี่ที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นของยี่ห้อ FB แบตเตอรี่นะครับมีชื่อรุ่นย่อยว่า FTZ10S นะครับซึ่งอ้างอิงมาจากคู่มือนะครับคู่มือรถของเราเนาะนี่ครับตัวนี้เขาก็ระบุไว้นะให้ใช้รุ่นนี้นะครับ FB นะครับหรือไม่ก็เป็นของ Yuasa ก็ได้ครับนี่นะครับก็ด้วยอ้างอิงจากคู่มือได้เนาะก็ตรงรุ่นครับรุ่นเดียวกันกับที่ใส่อยู่ในรถในปัจจุบันนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะครับว่าด้านในของเขามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูด้านในกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคากันนิดนึงนะครับสำหรับราคาแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับผมได้มาในราคา 1,450 บาทนะครับก็สั่งมาจากแอป Shopee นะครับ Shopee ออนไลน์นะครับก็ร้านนี้เขาก็ส่งไวนะครับ1วันถึงเนาะโอเคเดี๋ยวส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับทุกคนมาแกะกันเลยครับด้านในเขามีอะไรให้บ้างนะครับ เปิดออกมาก็จะพบกับใบเงื่อนไขการรับประกันแบตเตอรี่นะครับ นี่ของ FB นะครับก็รายละเอียดก็ประมาณนี้ครับด้านในของเขาก็จะมีแบตเตอรี่รุ่นเดิมนะ กับที่ติดรถนะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรละแบตเตอรี่ก็ไซส์เดิมไม่มีอะไรตื่นเต้นนะก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพิ่มเติมคือความสดใหม่กว่านะครับนี่เลยนะ sizing เท่าเดิมแหละเดี๋ยวเรามาวัดกันดูครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีไฟให้เรากี่โวลต์เนาะโอเคเดี๋ยวเราวัดกันนะครับเห็นตรงนี้เขาบอกว่าห้ามต่ำกว่า 12.4 เนาะเดี๋ยวเราวัดกันดูครับลูกนี้อยู่ที่ 13 โวลต์ครับใช้ได้ครับใช้ได้เลยครับไม่ต้องอัดประจุไฟเพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับว่าใส่แล้วรถเราจะสตาร์ทติดง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะเพราะก่อนหน้านี้ที่เอาไปเมืองกาญมารู้สึกมันสตาร์ทติดติดขัดขัดครับเช็ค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 มันไม่ชึ่งเดียวติดอะนะครับในส่วนขั้นตอนการเปิดเบาะนะครับก็ไม่ยากนะครับเราก็ใช้ประแจ L นะครับนี่ครับเบอร์5นะครับไขน็อต2ตัวนี้ออกมานะครับแล้วเราก็ถอดเบาะชิ้นนี้ออกมานะเราก็จะพบแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านใต้เบาะนี้นะครับในส่วนการถอดก็ไม่ยากนะครับทุกคนก็ใช้ประแจ L ครับหรือหกเหลี่ยมของเรานะไขน็อตออกนะครับ2ตัวนะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับครับเรียบร้อยครับเราก็ถอดเบาะออกมาได้เลย พอเราถอดเบาะของเราออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะพบกับแบตเตอรี่ของเรานะครับที่อยู่ใต้เบาะคนนั่งเนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะถอดสายรัดแบตนะครับแล้วก็ถอดขั้วลบขั้วบวกนะครับแล้วเราก็เอาแบตเตอรี่ออกมานะครับแล้วเราก็เอาแบตเตอรี่ลูกใหม่ของเราใส่เข้าไปนะครับหลังจากที่เราถอดตัวรัดแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาถอดขั้วลบออกก่อนนะครับเริ่มจากขั้วลบนะทุกคนแล้วเราก็ตามด้วยขั้วบวกนะครับแล้วก็ถอดน็อตออกมานะระวังนะอย่าให้มันไปแตะกันนะครับทุกคนตามด้วยขั้วบวกครับนี่ระวังนิดนึงนะขั้วบวก โอเคเรียบร้อยครับทุกคนแล้วก็ยกแบตของเราขึ้นมานะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เรายกแบตออกมาเรียบร้อยนะเราก็จะแบตลูกนี้นะครับเอาไปเก็บนะครับหรือไม่ก็เอาไปขายต่อนะสำหรับร้านที่รับซื้อของเก่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเอาแบตลูกใหม่มาใส่กันครับ มาครับทุกคนก่อนเราจะเอาแบตเตอรี่นะครับไปใส่รถของเราเนาะเดี๋ยวเรามาวัดเทียบกันดูนะครับว่าแรงดันของแต่ละลูกเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับทุกคนมา เริ่มจากแบตลูกนี้เลยนะครับลูกใหม่จริงๆลูกใหม่เราก็วัดไปแล้วเนาะอยู่ที่ประมาณ13โวลต์ครับก็เดี๋ยวเราวัดเช็คกันอีกทีนึงนะครับ ถอดแผ่นปิดขั้วออกมานะครับแล้วก็มิเตอร์ของเรามาเลยนะครับตั้งย่านไปที่กระแสตรงเนาะโอเคกระแสตรงแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมสายมิเตอร์ของเรามาเลยนะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาวัดกันเลยครับว่าแรงดันลูกเก่านะจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้แรงดันไม่ค่อยนิ่งนะ10โวลต์12โวลต์ครับ ก็ ไม่ค่อยนิ่งแล้วก็แรงดันต่ำด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาวัดลูกใหม่กันครับว่าลูกใหม่ของเราแรงดันจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ 12.9 ครับ 12.9 นะ โอเคไป ขั้นตอนต่อไปครับใส่กันเลยครับทุกคน อันนี้เขาก็มีน็อตแถมมาให้ด้วยนะทุกคนแกะมาเลยครับ นี่ครับทุกคนแบตลูกใหม่ครับแล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะน็อตตัวเมียครับใส่เข้าไปในตัวแบตนะครับแล้วเราก็หย่อนลงไปครับระวังขั้วบวกนิดนึงครับทุกคนเอาขึ้นมาก่อนครับขั้วบวกนะพับเก็บไว้ก่อนครับแล้วเราก็หย่อนแบตลงไปเลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็รัดสายโอเคหลังจากที่เรารัดสายแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาใส่ขั้วบวกกันก่อนนะครับทุกคนทำย้อนกลับนะตอนที่เราถอดลบออกก่อนนะครับตอนใส่ปุ๊บเราใส่บวกก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยลบเนาะ นี่ครับน็อตตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปไขเข้าไปเลยครับขั้วบวก แล้วก็มาตามด้วยขั้วลบครับ โอ้มีประกายไฟนิดนึงนะ แสดงว่าไฟแรงใช้ได้นะครับ นี่ครับในส่วนขั้วลบขั้วบวกนะเราก็ไขให้แน่นนะครับโอเคตอนนี้เราก็ใส่แบตลูกใหม่ของเราไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูนะครับว่าเปลี่ยนแบตลงไปแล้วเนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์มันจะง่ายขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ ดูซิว่าแบตลูกใหม่ของเราจะสตาร์ททีเดียวติดหรือเปล่าเนาะ โอเคครับทุกคนมาลุ้นกันนะครับ โหทีเดียวติดเลยทุกคน เรียบร้อยครับทุกคนสำหรับการเปลี่ยนแบตวันนี้นะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เปลี่ยนแบตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สตาร์ททีเดียวติดเลยเนาะเหมือนที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะหาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนให้กับรถของเรานะครับก็ดูคลิปนี้ครับไว้เป็น guideline ได้นะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับไปพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คชุดชาร์จของเราด้วยนะครับว่าชุดไดชาร์จของเราเนี่ยยังปกติดีอยู่หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์เนาะแล้วเราก็วัดแรงดันนะครับดูว่าไฟที่ได้มาเนี่ยมันมากกว่า13โวลต์หรือเปล่านะครับทุกคนเรามาติดเครื่องกันครับ นี่ครับแสดงว่าชุดไดชาร์จของเรายังโอเคอยู่นะทุกคน ออกมาที่ 14.3 โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราดับเครื่องยนต์ครับ ดับเครื่องยนต์นะครับเราก็มาวัดดูนะครับว่าแบตของเราอยู่ที่กี่โวลต์แล้วนะครับตอนนี้ที่ 13.5 นะครับ 13.5 โวลต์นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับชุดไดชาร์จก็ยังทำงานได้ปกติดีนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับ